สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสองสามแปด Machine ครับวันนี้อยู่กับโนวา ร้อย สีเขียว เพ้นลายแบบโหดๆอีกตามเคยครับ รถลงช่องนี้อะไรก็ต้องแบบโหดๆนะไม่เหมือนวัยรุ่นทั่วไป ไม่เหมือนใครเขาครับ สำหรับคันนี้ก็เป็น โนวา คันนี้ไม่มีเครื่องเสียงนะครับไม่เหมือน อาร์ ซี ยังคงโทนสีเขียวไว้ คล้ายๆกับ อาร์ ซี คันรอบที่แล้วนะครับ แต่คันนี้ไม่มีเครื่องเสียงแค่นั้นเอง คันนี้ก็สภาพภายนอกก็เป็น fairing ยังเดิมอยู่นะครับ ยังทำเดิมแค่ paint สีและไม่ใช่สติกเกอร์แบบรถที่ออกมาจากศูนย์ว่างั้นเถอะ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ช่วงข้างหน้าเลยครับ ข้างหน้าก็เป็น ดิสเบรกแบบสองลูกสูบนะครับปั๊มเบรกสองลูกสูบ แต่คันนี้ก็เป็นยังเป็นล้ออลูมิเนียมของเดิมอยู่นะครับ ข้างหน้าก็เพ้นลาย มัมมี่หัวกะโหลกมัมมี่ นี่นะครับช่วงหน้ากาก ช่วงหน้ากากหน้าก็เป็นปีศาจนะครับ โหดนะ โหดนะ บอกเลยว่าโหด อันนี้เพ้นลายมาจากช่างกบอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กล้องอ่า เป็นแบบคัดนะครับอันนี้คัดเดิมหรือว่าเจาะมาเนี่ย
คัดเดิมครับ
คัดเดิมมาจากโรงงานเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห ยืมไปยกล้อได้ไหมครับ
ได้ครับ
อู้ยกล้อได้ด้วย
อืม
อันนี้ก็เป็นเบาะ
กาวเดิมเหนียวเหนียวครับ
เบาะ เบาะก็มีเพชรด้วยนะครับวิบวับวิบวับ มีจดไหมมาดูมาดูเพชรดูเพชร เพชรแบบวิบวับอะครับ เงินมันเหลือไม่ใช่อะไรหรอก เงินเหลือครับ ซื้อเพชรมาติดอะ โหดไหมล่ะ ด้านข้างก็เป็นลายปีศาจครับ ติด เพ้นไว้จากร้านช่างกบ โช้คนี่เป็นโช้คของเดิมหรือว่าโช้คของรถรุ่นอะไรครับ
โช้คอาร์ซีครับ
โช้ค อาร์ ซี แต่ว่ามาชุบ ชุบโครเมียมนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่พลาสติกนะเป็นอลูมิเนียมหรือเหล็กสักอย่างเนี่ยแหละครับน่าจะเป็นเหล็ก ส่วนท่อก็ชุบโครเมียมตั้งแต่คอท่อถึงปลายท่อเลยนะครับ ก็มาดุมเบรกหลัง ก็ยังชุบ เดี๋ยวผมพลิกอีกด้านหนึ่ง นี่ครับ ผม เอ่ออันนี้ก็เป็น แฮนด์แบบกึ่งแบบยุค เก้าสิบ นะครับ แฮนด์ทรง เจ ดี สมัยก่อนเขาเรียกแบบเนี้ย นี่ ไฟยังมีแบตเตอรี่ครับ รถยังมีแบตเตอรี่ ยังขี่ได้ครับ คันนี้ถ้าขี่เข้าด่านตำรวจนี่คิดว่าจะโดนเรียกไหมครับ
อ่าน่าจะไม่ครับ
ไม่ไม่เสีย
เพราะแจ้งเปลี่ยนเพราะแจ้งเปลี่ยนสีแล้ว
อ๋อแจ้งเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้ว โหดว่ะ รถยุค เก้าสิบ สมัยก่อนต้องนอนขับใช่ไหม
ใช่
แอนแอน เดี๋ยวเราจะมา สตาร์ทฟังเสียงเครื่องให้ฟังครับ ด้านนี้ก็ยังเป็น อะไรเกียร์อะไรเดิมอยู่นะครับ ฝั่งนี้ชุบโครเมียม
ครับ แมนนวลเดิมไม่ใช่ออโต้ครับ
ครับผมจะสตาร์ทแล้วนะครับ ทุกท่าน รอฟังได้เลย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เครื่องแน่นไหม สตาร์ทครั้งเดียวติดด้วย ว่าแต่คันนี้นี่ลูกเดิมหรือว่าทำเครื่องมาแล้วครับ
อ่าลูกเดิมครับกาวเดิมเหนียวเหนียว
เดิมเหนียวๆยังไม่ได้แกะเลย
ยังไม่ได้แกะเลยครับ
ก็ชุบโครเมียมมาครับ คันนี้ โดยรวมแล้วก็ แนวยุค เก้าสิบ นะครับ แนวยุค เก้าสิบ เพ้นลายอะไร เพ้นลายปีศาจก็ถือว่าแจ่มนะครับ ตรงยุคครับรุ่นนี้บอกไว้เลย โนวา สมัยก่อนเนี่ยฮิตกันมากครับ อ่าเดี๋ยว โชคหลังเดี๋ยว สำหรับวันนี้ผมก็ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ยังเป็น ไฟ น่าจะเป็นของใหม่ครับของใหม่เลยเพราะว่าใหม่กิ๊ก
ใช่ครับเบิกใหม่
ไฟท้ายด้วยครับ เบิกใหม่
ใช่ก็เบิกใหม่
เป็น ดุมอะไรก็บังโซ่อะไรก็เดิมอยู่นะครับฝั่งนี้ สวิงอาร์มก็ชุบ นี่นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ ช่อง สองสามแปด Machine ก็นำเสนอโนวาคันนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ